สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ FC มาชม ตลาดค้าฟักทองนะครับ ฟักทองสวยๆ ใหญ่ๆสวยมากเลยครับฟักทอง
สั่งได้นะลูกพี่
มากันเป็นลำรถลำรถเลย ทีมงานวัยรุ่นตลาดไท โลเท่าไหร่อ่ะตัวเล็ก แบบนี้โลเท่าไหร่ลูก
20
อ๋อ20 บาท
ลูกใหญ่อ่ะ
อ๋อ ลูกใหญ่โล20 บาท เบอร์สวยใช่ป่ะ
เบอร์โทรพี่
อ๋อ อันนี้เป็นเบอร์สวย
โทร นี่ลูกประมาณนี้
โอ้แจ๋วแจ๋วแจ๋วสวยมากสวยมาก
90โล
น้องบอกโลละ20 บาท สวยมากนะครับฟักทอง เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านครับดูครับนี่ฟักทอง
ชอบมันบางเลยมันตาใจกัน
ฟักทองสวยๆนี่ แกงบวชฟักทองนะครับ
ใช่ไหมแต่มันก็ดูเต้ยอยู่
แกงบวชฟักทอง ผัดฟักทองใส่ไข่
ยังไม่กล้าเลย
โลละ20 บาท สวยๆ
ก็ยังแต่มันจะ
ใหม่สดทุกวันนะครับ มาเป็นลำรถเลย
ดูเป็นบางเลย
มีทั้งแบบ สดมาก นี่จะเป็นน้องๆทีมงานวัยรุ่นตลาดไท ลง สินค้า ร้าน น้องก็จะคัดเกรดแยกไซส์ ไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง ไซส์เล็ก อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ สวยมาก ลูกใหญ่ โล20 บาท เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ ต้องการฟักทองนะครับ ไปทำกับข้าว ไปขาย ไปแกง ไปต้ม ไปผัด ฟักทองนี่มีคุณค่าทางโภชนาการมากนะครับ คุณค่าทางอาหารมาก มี ครบนะครับ วิตามิน โปรตีนอะไรต่ออะไร สวยๆเนี่ย นี่ก็ยิ่งเยอะ นี่ก็ เป็นลำรถลำรถเลย เยอะมากนะครับ คันรถในนี้ก็ประมาณ 5 ตันถึง6 ตันนะ ไม่ขาดนะ แต่รถหนึ่งก็ บรรทุกประมาณ4 ตันถึง5 ตัน นี่น่าจะได้ เยอะมาก ฟักทองครับฟักทองดูครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านเนี่ยดู พามาดูตลาดค้าฟักทอง ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะ กองเป็นภูเขาเหล่ากาเลย อันนี้จะเป็นลาย ฟักทองลายข้าวตอก นี่มันมากนะครับตัวเนี้ย ฟักทอง ลายเนี่ยมันมาก แกงบวชฟักทอง บวชชีฟักทองนะ อร่อยมาก นี่จะเป็นแกงฟักทอง แกงป่าแกงกะทิ ผัดฟักทองใส่ไข่หรือไปต้มรับประทาน คนที่จะลดความอ้วนเนี่ย ต้มฟักทองทานนะ ฟักทอง ไข่ต้มฟักทองต้มนะ รับประทานกับเกลือก็ได้ มันมาก ก็ขอเชิญได้เลยนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ร้านน้ำฝนฟักทองนะครับจำหน่ายฟักทองปลีกส่งเบอร์โทรก็ตามนี้เลยเนี่ย เพื่อนๆพี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ต้องการฟักทอง ก็เชิญได้ที่ตลาดไทนะครับหาฟักทอง ใหญ่มากเยอะมากยิ่งใหญ่อลังการกองเป็นภูเขาเลย ดูครับเพื่อนๆเยอะมาก นี่จะเป็นพันลาย เยอะมากใหญ่มาก เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับต้องการฟักทอง ก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านน้ำฝนฟักทอง นี่เป็นเบอร์สวยครับ สวยมากฟักทองดูครับเพื่อนๆ โลละ20 บาท สวยถูก สดใหม่ทุกวัน เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะครับต้องการฟักทองก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้าน น้ำฝนฟักทองนะครับจำหน่ายทั้งปลีกทั้งส่งนะครับ ขายตรงนี้เลย นู่นพ่อค้าอยู่นู่น นมขายฟักทองเลยลูก ขายฟักทองลูก เบอร์สวยเบอร์ใหญ่เบอร์คัด ลูกหนึ่งก็ประมาณ5 กิโลครับ ใหญ่มาก120 บาท6 กิโล โลละ20โลละ20 บาท120 บาท ถูกมาก ถูกด้วยสวยด้วยอร่อยด้วยมีคุณค่าทางโภชนาการมากนะครับฟักทอง มีโปรตีนสูงมี ง่ายวิตามินสูงนะครับ เยอะมากใหญ่มาก เป็นตลาดกลางค้าส่งฟักทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับตลาดไทยค้าฟักทอง ก็ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมมากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆมาให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ได้รับชมกันนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
มีแต่ลูก